เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
มาโน่แล้วครับ ถ้าทางวันนี้จะฝึกหนักน่าดูครับ
ตรงนี้นะ
ไม่เหลืออะไรจริงเลยเหรอ
จังจุ๊บวายสิคุณนึกว่าผีหลัก
แต่ว่าหิวอ่ะ
เดี๋ยวของนี่รอเร็ว
ทำบุญแล้วรู้สึกปลอดโปร่งอย่างนี้นี่เองเฮ้ยเห็นอะไรดีๆขึ้นอีกเยอะเลย
เฮ้ย นี่พี่สำรวมเห็นธรรมะแล้วใช่ไหม
เปล่า พี่เห็นเลขอ่ะไปแทงก่อนนะได้ตั้งหลายตัว
เฮ้ยหยุด จะเล่นหวยเหรอ
เออ
ไปด้วยดิ
เดี๋ยวนี้เลยเพชร
โอ้โหเสีย ปีใหม่ทั้งทีอย่าทวงหนี้เก่าได้ป่ะจอยขอร้องขอร้อง
ไม่ได้ทวงไว้ แต่พวกเองยังกลับไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้กรวดน้ำ
เราจะได้กรวดน้ำ
ได้ไงเนี่ย
เอ๊ะไอ้เงินไอ้ทอง เอาของขวัญปีใหม่มาโชว์
ชุดขวดน้ำไม่เช่าจ้า ชุดเงิน 20
ชุดทอง 40
โอ้โห
เสีย ทำบุญนะยังจะคิดเงินอีกเหรอ
ถ้าปีใหม่ไม่ยอมทำบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตามใจ
ตอนนี้นะเป็นตอนที่ลึกต้องตั้งใจกันเลยถ้าใครคิดถึงลึกนะลึกจะไล่ทันทีเลย
เหรอ
อากงกำลังเดินอากงคิดถึงว่าสิ ขอบใจนะอากงนะ
ซิมรีบแล้วเหรอ
ปีใหม่แล้ว
ทำไมว่ายังหิวอยู่อ่ะซิมว่าไม่เห็นนี่เลยอ่ะ
นี่เอาลึกคิดถึงใครก็ไล่ให้เขาคิดถึงลือลือจะได้อิ่มไง
มีต้องเป็นคนคิดถึงว่า
พยายามคิดสิ
เฮ้ยพอสายคิดถึงโกตันหน่อยนะพวกลือคิดของโกตันหน่อยนะอาสำลีคิดถึงว่าหน่อยสิว่ารักลืออยู่นะอาสำลีคิดถึงว่าหน่อยว่า
โกตัน นี่
อะไรอ่ะ
ไม่มีใครเขาคิดถึงหรอกนะ เจ้าหนี้ที่ขี้เหนียวขี้งกแบบนี้
แต่อ้วนหิวอ่ะอ้วนหิวจะตายอยู่แล้วนะ
หิวจะตายอะไรก็ลึกซีเลียวว่ามันจะต้องหิวอะไรขนาดนี้ไม่ตายแล้ว
ซีเลียวแต่ว่าก็หิวหิวหิวอ่ะโอ้ยหิวโอ้ยหิว
อาลาวะเหรอ นี่เอาอย่างนี้กับมีวิธีหนึ่งนะ มันจะช่วยอะไรอ่ะ
อะไรบอกมาบอกว่ามาเร็วๆ
ก็ต้องกินไส้กับขี้ไงแบบผีกาสืออ่ะ
ไม่ว่าไม่กินขี้
แต่ถ้าหากลือหิวลือต้องกิน
ไม่ว่าไม่กินขี้ ว่าไม่กินขี้ว่าไม่กินขี้ ไม่กินขี้
ถ้าทางอาการหนักนะสงสัยต้องผายลม
ผายปอด
อ๋อผายปอด
ไม่กินขี้
ตื่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อิตาเพชรไอ้เจ้ากวาง
อ่ะ
นี่พวกลือตายเหมือนกันเลยเนี่ย
โอ้โหไอ้บ้านี่อุตส่าห์มาช่วยดันแช่งเดี๋ยวปั๊บ
เฮ้ย
โอ้ยสงสัยนี่มันจะหกล้มหัวฟาดพื้นเป็นบ้าไปแล้วมั้งเฮ้ยพวกเราตัดหัวมันแล้วไปส่งสถานเถาวภาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยจะบ้าว่าคนด้วยไม่ใช่หมาบ้าเฮ้ย นี่กูไม่ตายจริงเหรอเนี่ย กูไม่ตายจริงเหรอเนี่ย
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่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 
โอเคมา โอ้ เจ็บไหม
เจ็บ
แสดงว่า
ไม่ตาย ไม่ตายแล้ว
นี่ เท่าที่ดูนะเนื้อทางเหมือนว่าลื้อเนี่ยกำลังมีเคราะห์
จริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นจะต้องสะเดาะเคราะห์ ถ้าว่าเคราะห์ใหญ่เนี่ยนะทำบุญก็500เคราะห์กลางทำบุญก็300เคราะห์เล็กหน่อยทำบุญก็200เอาแบบไหนดี
ว่าไม่ทำ ขอบใจมากนะว่าไม่ตายแล้วนี่ไม่ตายแล้วก็ดีแล้วไป
เฮ้ยอะไรวะทำบุญได้โทษปลดสัตว์ได้บาป
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะขอบใจนะ
ลูกยังไม่ช่วยหรอกไอ้บ้า
น้ำอารมณ์และขวดก็ไม่เรียง
โอ้ยไป
อะไรวะงก
มาเหรอ
เฮ้ย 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 หรือว่า อาม่าต้องมาบอกอะไรเราสักอย่างแน่ๆเลย
พี่เทครับ พี่เท นี่ยังไม่หายโกรธผมอีกเหรอครับ ลองคิดในทางที่ดีสิครับ ถึงเราจะไม่ได้ขึ้นไปงานข้างบนนะครับ เราก็ยังได้ร่วมสนุกกับชาวบ้านในซอยนี้ได้นี่ครับ
ไม่ต้องมาพูด
เฮ้ยพวกเองนี่คิดจะทำบุญกันทั้งทีทำไมทำมันจิ๊บจ้อยอย่างงี้วะ ดูของเสียกวงสิกินกันสามชาติไม่มีหมดเว้ย
เสียกวงมั่งมีสีสุขเฮ้ยพวกเราไอ้ที่หนึ่งประจำซอยมาเว้ย
ตั้งตรงนี้เลยตั้งโต๊ะเลยด้วย <laughs> ซาไพ
ซาไพ
โอ้โหนั่นแหละ
โอ้
ทำไม
โกตันนี่โกตันมาทำบุญเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้ my god impossible ไม่อยากเชื่อสายตาเองว่าโกตันจะมาทำบุญเนี่ยตั้งแต่เท้าจดหัวหัวจดเท้าเท้าจดหัวโอ้โหน่ากลัว
นี่คุณไปทำอะไรกับโกตันน่ะ
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำนะ ผมแค่สร้างฉากความฝันให้โกตันเขานิดหน่อย
นิดหน่อย นิดหน่อยจนฉันออกไปงานนี่นะนิดหน่อย
เฮ้ย เอ็งละมันแสนที่จะขี้เติด จะทำบุญเขาทั้งทีไม่รู้จะแหกตาดูตามาตาเรือเขาซะมั่งวะ
อ้าวอ้วนทำบุญของอ้วนแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเรือไอ้สมองกวาง
โน่นไรมึงอ่านป้ายรวมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งมึงยกมาสองม้อนนี่ไม่ทราบปลาออสการ์กับลูกน้ำหรือไงฮะ
ทำไมอ่ะโธ่นี่จิ๊บใจนะเว้ยอยู่ที่ร้านอีกสองคังโลกเว้ย <laughs> นี่ อันนี้เนี่ยนะเอามาให้พวกลึกกินครั้งแรกๆกอง พวกลึกจะได้คิดถึงอ้วงไง <laughs>
โกตันเปลี่ยนไป
โอ้แน่นอน นี่โอ้จะเล่าให้ฟังนะว่าฝันนะไม่ใช่สิมันเหมือนจริงมากเลยรู้เปล่าว่าอ้วนเนี่ยเห็นเทวดาสององค์ที่ต้นไทรใหญ่นั่นนะแต่อ้วนจำหน้าอีไม่ได้นะแถมมากับอาหม่าม่าไว้สมองกวงนี้ด้วยนะ ทุกคนเนี่ยนะมาสองอ้วนนะให้รู้ว่าการทำบุญเนี่ยมันดีอย่างไร
โอ้ โกตันใจดีอย่างนี้ใครจะลืมโกตันได้ลงมาฉันลำโชว์ให้ฟรีๆเลย
ลำด้วย
วันนี้วันดีปีใหม่ต้องฟ้าแจ่มใสฟ้าใจสดใส
ยิ้มให้กันในวันปีใหม่เรื่องใดก็ไปให้กันเส้นไปเอาไปเก่าเป็นสุขเรื่องเศร้าก็คิดมัน
ตาทีละน้อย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 ปีใหม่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 
กำเสียกำเสียนะ
ดูสิครับพี่เทบทเรียนที่ผมสอนโกตันน่ะได้ผลจริงๆด้วย
ฝีมือแกคนเดียวที่ไหนพี่ก็ช่วยจนพี่อดไปงานน่ะ
โอ้พี่เทครับนะการได้ช่วยเหลือคนเนี่ยมีความสุขกว่าการได้ไปงานข้างบนตั้งเยอะน่ะจริงไหมครับ
ไหนๆก็ทำบุญแล้วนะเทวดาวันนี้เนี่ยนะว่าเครื่องเส้นไหว้มาให้ลือด้วยนะขอให้เทวดาเนี่ยนะคุ้มครองอัวนะให้อัวเนี่ยเฮงเฮงรวยรวย แล้วก็ได้เมียสวยสวยด้วยนะ กำเสียกำเสีย
ของเส้นนิดเดียว ขอเยอะเลิกกัน อายงก
พี่แกหลอกอ่ะ อยู่ไม่ไหวไปแล้วดีกว่านะ
อาม่าไปหลอกโกตันอีกทำไมอะครับ
อ๋อ ก็เป็นผีไงเป็นผีก็ต้องหลอกสิไม่หลอกจะชื่อว่าผีหรือยังไงตอนนี้อิงเทงนะจะบอกให้เขาบอกว่าสยกสยองมากเหลือเกินนี่เป็นไงอ้ว น่ากลัว
หรืออยู่เฉยๆก็น่ากลัวพออยู่แล้วอาม่า
อ๋ออย่างนั้นเลยแล้วอ้วจะไปหลอกอากงน้อยของอ้วนะอ้วไปละ
เป็นผีที่ไร้สาระจริงๆเลยอ่ะ
พี่เทครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้พี่เทอดไปงานข้างบน แล้วก็ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่พี่เทช่วยอบรมสั่งสอนสิ่งดีๆผมมาตลอดทั้งปีเลยครับ
พี่ก็ต้องขอบใจแกมากเลยนะที่ตลอดทั้งปีเนี่ยสร้างความปวดหัวให้พี่ตลอดเลยอ่ะ แต่ เอาละถือว่าพี่ทำบุญกันแล้วกันนะ การทำบุญทำทานนั้นคือการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนผู้ทำบุญทำทานนั้นย่อมได้รับความสุขสงบใจเป็นกุศล
ปีใหม่นี้ผมขออธิษฐานให้ทุกคนมีความสุขมีจิตใจที่ผ่องแผ้วเป็นกุศลตลอดทั้งปีนะครับ
สาธุ